สวัสดีครับพบกับผม Canon Setup อีกครั้งนะฮะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปผ่านด่านสุดท้ายของ Niflheim นะฮะ ซึ่งเป็นบอสชื่อว่า StoneBreaker นะฮะ เป็น monster ที่อยู่ตัวสุดท้ายจริงๆในเกาะ Niflheim นะฮะ ก่อนที่จะไปดินแดนยมโลก Helheim นะฮะ โอเค อ่ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า StoneBreaker มันเป็นยังไงบ้างโหดแค่ไหน อ่ะ เรามา test รอบแรกกันตามธรรมเนียมเลยดีกว่าครับ อ่ะ ก็ปล่อยมันตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ โอ้โห เฮ้ย เลือดมันไม่ลดเลย เฮ้ย เฮ้ย อ่าละผมรู้สึกแปลกๆแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่ตายนะครับ เลือดเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง คือปกติ monster เนี่ยจะโดน โดนท่า อ่า Earth อะไรนะ ไม่ใช่ Earth Spike เป็น Annihilation นะคลาสสองของ Earth Spike นะฮะ แตกแล้ว อ่ะ โอ้สูญเสีย Defense อ่า เราสามารถแก้ไขได้นะฮะ ใช้ God Prayer Song นะฮะ เพื่อล้าง debuff อันนี้ แล้วก็อันนี้เหรอ เอ๊ะ โอ้ ทำให้ศัตรูทำ damage กับมันไม่ได้นะครับ skill นี้ อืม อารุย ซึ่ง ถ้าเป็น skill นี้ก็ยังต้องใช้ skill ล้าง buff เช่นกันนะฮะ อืม โอเค ผมพอจะรู้คร่าวๆแล้ว เดี๋ยวไปจัด skill กันเลยดีกว่าครับ อ่ะ ผมจะเอา skill ของพี่ตู้ก่อน พี่ตู้จะ อืม ปรับประมาณนี้นะครับ ปรับประมาณนี้นะฮะ เป็นเซตลุยมอนตามปกตินะครับนะ ตัว Smite เนี่ย อ่า ผมขออัพอีกหน่อย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนของ skill นะฮะ จะปรับนิดนึง เอาเป็น Meteor นำเหมือนเดิมนะครับ ตามสูตรเดิมนะ แล้วก็ขอใช้เป็น อ่า Eternal Blast นะฮะ มาใส่แทน ไอ้นี่เลย Mana Remove นะครับ ขั้นสองนะ แล้วก็ตามด้วย Stone Skin นะฮะ Stone Curse เออ Stone Curse นะครับ แล้วก็อีกที อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ Assassin นะฮะ Assassin ก็ อืม ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่า Assassin มัน run skill ไวอยู่แล้วนะ แล้วก็ใช้ skill นี้ที่ผมเพิ่งอัพมานะฮะ เป็น skill ที่เพิ่มโล่ให้ Assassin มหาศาลเลยนะครับ บอกเลยว่าทำให้แอดเราไม่ดำไปซะก่อนนะครับ อ่ะ โอเค มาดูของ skill นะฮะ ปรับ skill นิดนึงนะครับ ใช้เป็น buff damage แล้วก็ตามด้วยกอนะครับ แล้วก็เป็น Exorcist Hymn ตามด้วย God Prayer Song นะครับ ส่วนของ status ตามนี้เลยนะครับ status ของผมนะ อันนี้ของพี่ตู้นะครับ นะ แล้วก็ผมอยากให้ตัว Attack Speed มันเยอะๆ เพราะจะได้ออก skill บ่อยๆ นะครับ โอเค ไปดูต่อกันเลยนะ จะเป็นของ อันนี้เป็นของเสกนะครับ ก็ Attack Speed เช่นกันนะ ที่ผมเน้นนำมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้มัน Dex เยอะๆหน่อย อ่ะ ส่วนของ Assassin นะฮะ AGI ครับ AGI ต้องเยอะหน่อยหนึ่ง แล้วก็เป็น Luck กับ Dex นะฮะ เพื่อ เพื่อผมอัพ Dex ไปเพราะว่าแต้มมันเหลือหน่อยๆ ก็เอามาอัพให้มันได้ Attack Speed เพิ่มอีกหนึ่ง แล้วก็ส่วนของพีทประมาณนี้เลยนะครับ นะ ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะ แล้วก็ส่วนของสัตว์เลี้ยงครับ ไปดูกันเลยนะครับ โอเค จะเป็นของ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะฮะ ของพี่ตู้เรานะครับ ผมจะใช้เป็นเอ็ดการ์นะฮะ เอ็ดการ์นี่บอกเลยว่าคู่บุญพี่ตู้มานานมากนะครับ บอกเลยว่าก็ยังใช้ยันปัจจุบันนะ ไม่ไม่มีตัวอะไรมาเทียบแทนได้เลย แต่ว่าถ้ามีหมีหมีม่วงก็ใช้แทนได้ แล้วก็ส่วนของเสกใช้เป็นโอบารอน หรือว่าใช้ตัวอื่นแทนก็ได้นะครับนะ โอบารอนนี่ buff damage ทั้งทีมเลยนะ แล้วก็ส่วนของพีทนะฮะผมใช้เป็นคาฟ้านะครับ บอกเลยว่า heal ทั้งทีม หรือว่าถ้าใครมีแองเจลแองเจลิงก็สามารถใช้แทนได้เช่นกันนะครับแองเจลิงก็เพิ่มเกราะแล้วก็เพิ่ม heal ทั้งทีมเช่นกันนะ โอเค ส่วนต่อไปกันเลยนะฮะของ assasin นะครับ assasin ก็จะใช้เป็น Moonlight หรือใครมีตัวเดือดๆก็ธนาทงธนาทอใช้แทนได้เลยนะครับ ใครมีเดือดกว่านั้นก็จัดเต็มจัดหนักได้เลยนะนะครับ โอเค ไปดูกันเลย เอาครับ เริ่มมาปุ๊บตามสูตรเดิมครับ ตามสูตรเดิม ดูซิเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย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 โอ้แอดตายก่อนเลย เฮ้ยโอ้ไม่ธรรมดา เอาครับ Annihilation อือหือทะลุครึ่งหลอดครับ มีโอกาสแล้วครับ อ่า สบายสบายจัดไปเลยแบบนี้จัดไปเลย โอ้โหโดน debuff นะฮะ Defense กับ Magic Defense ลดหายหวบหายหวบ แต่เราล้างได้นะครับ ใช้ skill นี้ล้างเอา แล้วก็จัดต่อด้วย จะจบด้วยอะไร จะจบด้วยอะไร Meteor ตามด้วย อ่ะ ยังไม่ทันได้ smite เลยอะจบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับตัวเจ้า StoneBreaker สามารถจัด skill ตามผมได้เลยนะฮะ ก็ใครที่ดูไม่ทันหรือว่า เอ๊ะ ใช้อะไรยังไงบ้างนะ status แบบไหนก็สามารถย้อนกลับไปดูแล้วก็กด pause ดูได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ด่านสุดท้ายของ Niflheim นะฮะ ผมมาที่ Helheim แล้วครับ บอกเลยว่า แมตช์นี้ไอเกาะนี้ต้องมันแน่ ๆ เลยนะครับมาถึงเกาะใหม่สักทีนะครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Canon SetUp Mountain ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะ อยากให้ผมพาจัดสกิลแบบไหน พาไปลุยด่านไหน ตรงนี้ผ่านยังไง สามารถคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับ มาที่วันแน่ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ